คือ Assassin
แอสซัสซิน
ที่พี่ป้อมอยากเป็น
ผมเป็นนักฆ่าครับผม
นักฆ่านักฆ่าก็คือเร็วเข้าสู้
อืม
โจมตีแรงแต่เร็วแบบฟึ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 บเลยอะแล้วก็อาจจะแอบตามพุ่มไม้
อ่า
รอเพื่อนเข้าก่อนให้เสร็จแล้วก็เราอาจจะไปเก็บด้านหลังไปเก็บ carry นะ
สายซุ่มอ่ะสายซุ่ม
เออไปเก็บ carry เขาด้านหลังอะไรเงี้ยเก็บ mage เขาด้านหลัง
คือไม่ปะทะโดยตรง
ไม่ปะทะโดยตรง
ไปสู้ตรงๆก็อาจจะสู้เขาไม่ได้พลังเวทก็อาจจะไม่ได้มีเท่าเขา
ใช่ ใช่โดนจับโดนล็อก
ยิงก็ยิงไกลๆก็ไม่ได้
อ่า
เป็นแบบนินจานินจาแป๊บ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 เข้าไป
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนที่ชอบเล่นพวกนี้ปกติเป็นไงอ่ะ
อืม เป็นยังไงเหรอ อืมพูดยากอะมันแล้วแต่คนไง
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็นลักษณะเป็น
เออ
assassin เนี่ยเขาจะมีความไม่รู้ไม่แน่ใจเอาประมาณนี้พอดีไม่เยอะไป
อืม
ประมาณนี้คอยจึ๊กออกมา
อืม อ่า
จะถามว่าทำได้ทุกอย่างไหมทำได้ทุกอย่างแต่ว่าเก่งสักอย่างไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่จะเป็นแนวเป็ดๆนิดนึง
อ่า อ๋อ เป็ดเอามนุษย์เป็ด
เป็นมนุษย์เป็ดนิดนึงก็เลยมีความสามารถในการที่ด้วยความที่รักตัว
อืม
รักตัวก็จะแบบว่าทำอะไรให้มัน safe ที่สุด
อืม
ก็คือช่วยปุ๊บแล้วออกมา
อ่ะก็จะมีสายปล่อยเพื่อนตายแล้วก็ค่อยเข้าไป
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่เจอคนที่ชอบเล่นเป็น assassin เนี่ยเขาจะมีความไม่รู้
อืม อืม
ไม่แน่ใจค่อนข้างเยอะความไม่รู้ที่ว่าเนี่ย
อืม
มันแก้ได้โดยการถ้าเราอยู่กับคนที่ไม่รู้เยอะๆหรือเราเป็นคนที่เราคิดว่าเราไม่ค่อยรู้อะไรเลยอ่ะ
อืม อืม
มันก็ต้องสร้างความรู้โดยการทำอานาปานสติเยอะๆคือสร้างความรู้ให้มันเกิดขึ้นให้มีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงมากๆพร้อมไหมพี่
อืม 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 อืม
อะไร
ในเซิร์ฟสมัยพุทธองค์ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีสาย
อืม
วาร์ปมาค่ะวาร์ปมา
assassin เนี่ย
อันนี้ใช่อันนี้ไหมครับพี่บีครับดูอีกทีหนึง
เป็นยังไง สัจจานิครนครับ
โอเค
อืม
นะครับก็มี เรื่องสัจจานิคนเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักเป็นศาสนาเชนเนาะในปัจจุบันเขาเรียกว่าศาสนาเชน
เดี๋ยวอธิบายก่อน
ครับ
ศาสนาเชนกับเซนคนละเรื่องกันนะ
อ่า คนละเรื่องครับ
เซนเนี่ยก็คือเป็นพุทธแบบหนึ่งแต่เชนเนี่ยจะเป็นชอช้างเนี่ย
อืม ครับ
คือเป็นพราหมณ์แบบชีเปลือยอ่ะคือแก้ผ้าหมดตัวเลย
อืม อืม
อ๋อ
แล้วก็แบบอยู่นุ่งลมห่มฟ้าประมาณนั้นแล้วซึ่งตอนหลังมันกระจายมันแยกมาเป็นสองสายคือแก้ผ้าหมดเลย100%
อ่า
อืม
กับมีผ้าบางๆห่มนิดนึง
อืม อืม
ประมาณนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับพุทธนะ
อ่า
อืม
อ่ะต่อ
คือซึ่งเป็นลัทธิเป็นลัทธินอกพุทธศาสนาเนาะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักโต้วาทีที่เก่งนะครับแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดนะครับไหวพริบปฏิภาณดี
อืม อืม
เก่งมากนะครับก็คนในพื้นที่เขาก็ยกย่องนะครับว่าเป็นนักปราชญ์เนาะก็มาถึงเช้าวันหนึ่งนะครับก็ไปเจอกับพระอัสสชินะครับก็เลยถามสนทนาธรรมกับพระถามพระอัสสชิว่า พระพุทธเจ้าสอนอะไรเจ้าไอ้ท่านเนาะก็เลยพระอัสสชิก็เลยตอบว่า พระองค์ทรงสอนขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพระองค์สอนสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยงแท้ไม่มีตัวตนนะครับ
อืม
แล้วก็สัจจนิคนเขาก็เลยบอกว่า ศาสดาของเจ้าเนี่ย
มั่วละ
สอนผิดละมั่วละ นะฮะเราขอท้า ไปโต้วาทีกับลัทธิ500คน มาแข่งกันนะโต้วาทีโต้จนแบบ
อืม
คือพระเจ้าตอบได้หมดเลยอะคำถามใดที่ถามพระเจ้าพระเจ้าตอบได้หมดเลย
อืมค่ะ
ตอบจนแบบว่าพระเจ้าย้อนถามสัจจานิคนเนี้ยทุกครั้งที่ถาม ก็ย้อนถาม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 จนตอนคำถามย้อนถามเนี่ยจนทำให้สัจจานิคนเนี่ยเกิดความคิดพินิจพิเคราะห์ได้ว่าเออใช่
อืม
มันจริงว่ะอะไรประมาณเนี้ยจนเขายอมแพ้
อืม
พอยอมแพ้ปุ๊บเกิดศรัทธาก็เลยนิมนต์พระเจ้าแล้วก็หมู่ภิกษุไปฉันเพลแค่นั้นเลยจบเลย
อืม ค่ะ
เล่าสะเครียดเลย
อ่ะ
อ่า
ก็คืออย่างที่ว่าเป็นพรามเชนเนาะ
อ่า
ก็คือเก่งอ่ะเก่งทฤษฎีเยอะมากเลยมันเหมือนกับคนที่แบบโอ้ฉันอ่านท่องพระไตรปิฎกได้หมดเลยคือ
อ่ะ
อืม
ท่องใครถามได้ตอบได้
อืม
คิดว่าตัวเองแน่
อืม
พอเห็นคนมาแบบคนศาสนาอื่นนี่คือพุทธเนาะก็เลยถามว่าสอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อสอนเรื่องขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ควรยึดติดอะไรก็โอ๊ยกระจอกว่ะอยากจะไปโต้วาทีด้วย
อืม อืม
อืม
ก็เลยไปพยายามตั้งคำถามกับพระพุทธเจ้าเช่น
อ่า เออ
ถามว่าโอ้ยศาสนาท่านน่ะสอนไปอ่ะท่านทำไปอ่ะไม่ได้อะไรหรอก
อืม อ่ะ
อืม
เป็นเราตอบว่าอะไรอ่ะตอบ
ไม่ได้อะไรแล้วจะต้องการอะไรอ่ะ
อันนั้นมุตเราก็ตอบธรรมดาไหมพระเจ้าบอกใช่เราไม่ได้อะไรเราไม่เหลืออะไรเลยการที่เราปฏิบัติธรรมเราไม่เหลืออะไรสักอย่าง
อืม อืม อืม
คนฟังก็เอ้าแล้วจะไปไงต่อใช่ปะ
อืม
อ่า
ท่านก็พูดต่อว่าที่ไม่เหลือเนี่ยเราปฏิบัติแล้วเราไม่เหลือความทุกข์เราไม่เหลือภพ
อืม
อืม
ชาติเราไม่เหลือความยึดติดอะไรเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่ท่านบอกว่าไม่เหลืออะไรถูกต้องแล้วประเสริฐแล้ว
อืม อืม
เนี่ยป่ะ
อืม
นี่คือความเทพ
อืม
อืมอืมอืมเข้าใจ
ของ นะพระพุทธเจ้าตอบงี้คือเขาก็
อืมอืม
งง
ครับ
อะไรประมาณนี้นะ
อืม
อ่าโอเค
ยกตัวอย่างให้ฟัง นั้น
ครับ
คนที่มีความไม่รู้เยอะๆไม่รู้เยอะๆเนี่ยมันต้องเจอคนที่รู้อ่ะ
อ่า
มันต้องเจอคนที่อธิบายได้ด้วยปัญญาจากสัจจะแห่งความเป็นจริงไม่ใช่ทฤษฎีหรือไม่ใช่ทิฏฐิ
อืม
นึกออกไหมมันคือการที่ถ้าคนที่ฟังแล้วจะอยู่กับคนที่ไม่รู้เยอะๆเนี่ยเรียกว่าโมหะ เราจะต้องมีสติก่อน มีแบบสติแบบเป็นอานาปานสติก่อนแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็พิจารณาสิ่งที่เขาพูดมาสิ่งที่เราจะตอบโต้ไปจริงๆนะพระพุทธองค์มีสอนหลักการวิธีการตอบนะ ตอบยังไงได้บ้างเช่นตอบตรงๆแบบไม่ตอบหรือว่าตอบโดยการย้อนคำถามกลับไปคือเป็นกลวิธีในการศึกษาจริงๆเคยพูดในทูตธรรมตอนนึงไปละใช่ไหม
ครับ ใช่
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสายประมาณนี้สาย assassin เนี่ยก็คือสายที่ไม่รู้เนี่ย เราไม่มีความจำเป็นต้องไปตอบโต้ไปอะไรใครเขา
อ๋อ
เราแค่มีรักษาสติของเราให้มันถูกต้อง
อืม
แล้วก็ถามอะไรมาก็มีพิจารณาด้วยปัญญาแล้วก็ค่อยๆอยู่กับมันเรื่อยๆสายนี้เป็นสายที่ยากที่สุดสำหรับคนที่เป็นแล้วไม่รู้ตัว
อืม อืม
อืม
จากการที่ไม่รู้จะกลายเป็นคนเขลา
อืม
อ๋อ
เรียกว่าโมหะ
อืม
อืม
ไปต่อ
โอ